ดูช่างสีเรานะครับ ช่างสีมืออาชีพ สีรองพื้นใช่ไหมครับ แล้วก็ลงสีจริง โอ้ ลงสีจริงแล้วนะครับผม โอ้ รองพื้น รองพื้น รองพื้นด้วยสีขาวด้านสีขาวนะครับ ตัวอาคาร รองพื้นด้วยสีขาว แล้วจะสีจริงสีควันบุหรี่ สีจริงสีควันบุหรี่เนาะ รองพื้นครบหมดแล้ว ตัวอาคารก็รอตะแกรงอีกนิดหน่อย ตะแกรงกับสันไทย สันไทยมาแล้ว แต่ว่ารอตะแกรงนะครับ ฝาผนังก็แอ้มแล้วนะครับ รอลงสี สีควันบุหรี่ โอ้ รถด่วนมาแล้ว <coughs> ก็มาส่งของครับ มาส่งของ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย งานทำสีเราก็แบบนี้แหละครับ ตัวอาคารก็เสร็จ รอส่งงานอีกสัก 2 วัน รอทำป้ายก่อน <coughs> พื้นก็ลาดสโลป นี่เด้ พัดลมนี่เด้ ไม่ยิ่งเหรอ โอ้ย ยิ่งเหรอ เขาประตัดเลยเปล่า ตรงนี้นะครับ ใช้เกรียงขูดผนังให้สะอาด แล้วค่อยรองพื้น
ช่างสีในตำนาน